ไม่เคยได้เหรียญทองในโอลิมปิก โอตาเมนดี้บอกกูขอล่ะกูขอไปเล่นกับอาร์เจนตินาเถอะกูอยากได้เหรียญทอง สวัสดีครับพี่น้องคมติดขอบทุกคนนะครับทาง คมชัดลึกออนไลน์วันนี้เจอกับบก.ไช้เหมือนเดิมนะครับเรายังอยู่ในบรรยากาศของ โอลิมปิกอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนอีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ยฟุตบอลลีกก็จะเปิดแล้วแต่ว่านะครับมีบรรยากาศในโอลิมปิกมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกัน ของนักเตะคนหนึ่งครับในวัย36 ปี 36 ปี แต่เพิ่งจะไปเล่นโอลิมปิกเป็นครั้งแรกครับนั่นคือนิโกลัส โอตาเมนดี้ โอตาเมนดี้ครับคือสุดยอดนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายนะครับในทีมชาติชุดใหญ่ของอาร์เจนตินาแต่เชื่อหรือเปล่าครับนิโกลัส โอตาเมนดี้เนี่ยไม่เคยเล่นเยาวชนของอาร์เจนตินาเลยไม่รู้ว่าตอนเด็กมึงไม่เก่งหรือว่าตอนเด็กมึงเก่งเกินไปกระโดดพลาดขึ้นชุดใหญ่เลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับโอตาเมนดี้คว้าแชมป์กับอาร์เจนตินาเนี่ยโกปาอเมริกาปี 2021 2020 24 คว้าแชมป์โลกปี 2022 นะครับผลงานคือในชุดใหญ่มันสุดยอดในระดับสโมสรก็สุดยอดแต่ว่ามันมีปมคาใจอยู่นิดนึงครับของโอตาเมนดี้ ที่เจ้าตัวนั้นไม่เคยเล่นเยาวชนและ ไม่เคยได้เหรียญทองในโอลิมปิกกับอาร์เจนตินา ก่อนหน้านี้นะครับบรรดารุ่นพี่บรรดาเพื่อนๆร่วมรุ่นเนี่ยเขาได้กันหมดครับไม่ว่าจะเป็นลิโอเนลเมสซี่อังเคิลดิมาเรีย เอเซเกลลาวิซี่ปาโบซาบาเลตานะแฟร์นันโดกาก้าเซอร์คิโอกุนอาเกโล พวกนี้มีประวัติที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกหมดเอ๊ะแล้วทำไมกูไม่ได้วะโอตาเมนดี้บอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นครับปีนี้ใน ฟุตบอลโอลิมปิกที่ฝรั่งเศส โอตาเมนดี้บอกกูขอล่ะกูขอไปเล่นกับอาร์เจนตินาเถอะกูอยากได้เหรียญทอง ซึ่งปรากฏว่าครับโอตาเมนดี้อายุ36 ปีนี่คือนักเตะ ที่อายุมากที่สุดในโอลิมปิกคราวนี้นะครับนิโคลัสโอตาเมนดี้แนวรับจากอาร์เจนตินาเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าจริงๆในโควต้าของโอลิมปิกเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ผู้เล่นอายุเกินได้3คนนะครับอาร์เจนตินามีโอตาเมนดี้นอกจากโอตาเมนดี้แล้วยังมีฮูเลนอาวาเลสยังมี เคโลนิโมลูยี่ในทวารนะจากอาแจก แต่โอตาเมนดี้ถูกจับตามองมากครับเพราะโอตาเมนดี้นั้นอายุมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ด้วย เป็นพี่ใหญ่ของทีมครับแล้วก็หวังว่าจะพาอาร์เจนตินาคว้าเหรียญทองเพื่อตอบโจทย์ที่มันคาใจตัวเองไว้โอตาเมนดี้บอกว่านี่คือสิ่งที่เขาฝันที่สุดครับ ที่เขาอยากจะลงเล่นในโอลิมปิกเขาถึงกับขอสโมสรต้นสังกัดเลยนะครับบอกว่าเอ้ยผมขอได้ไหม ผมขอไปเล่นโอลิมปิกได้ไหมถึงมันจะข้องเกี่ยวกับฟุตบอลลีกก็ตามหรือ วันหยุดพักร้อนของผมผมไม่ใช้ผมจะไปเล่นโอลิมปิกซึ่ง หลังจากที่เตรียมตัวเตรียมใจมาอย่างดีนะฮะปรากฏว่าโอตาเมนดี้ก็ทำได้นะครับ2เกมที่ผ่านมานะครับถึงแม้เกมแรกพวกเขาจะแพ้โมร็อกโกไปแบบเรียกว่าวุ่นวายมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในเกมอย่างมากแล้วอาร์เจนตินาแพ้ไป1-2นะเราคงจะได้ทราบกันแล้ว แต่นัด2ครับปรากฏว่าโอตาเมนดี้กับทีมเนี่ยกลับมาเอาชนะได้ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพวกเขาเจอกับอิรักแล้วก็ชนะอิรักได้ 3-1 เพราะฉะนั้น ตอนนี้ในกลุ่มนี้เนี่ย อาร์เจนตินาเป็นจ่าฝูงอยู่ นะครับมีโอกาสที่จะได้ลุ้นเข้ารอบต่อไปยังไปต่อได้เดี๋ยวนัดสุดท้ายเจอยูเครนก็จะจบยังไงก็ไม่รู้ครับแต่โอตาเมนดี้ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นเหรียญทองของ กีฬาโอลิมปิกคราวนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่โอตาเมนดี้เนี่ยใฝ่ฝันเหลือเกินว่าอยากจะได้เหรียญทองต้องเอาใจช่วยเลยครับ นี่คือเรื่องราวอีกเรื่องนึงในมุมของโอลิมปิกครับบางทีเนี่ยความสำเร็จมันก็ไม่ได้มาด้วย เขาเรียกว่าไงด้วยความง่ายดายหรอกและบางทีความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องแลกอะไรบางอย่างด้วยอย่างไหมถูกไหมฮะอย่างโอตาเมนดี้เนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อครับสำเร็จทุกอย่างมาหมดแต่ยังต้องกลับไปแก้ กลับไปหาสิ่งที่เขาโหยหาเหรียญทองโอลิมปิกซึ่งไม่เคยได้อ่ะนี่ครับในวัย36 ปีดูนะครับว่าอาร์เจนตินาจะเป็นแชมป์หรือเปล่าแต่ผมบอกเลยไม่ง่ายครับเพราะในโอลิมปิกคราวนี้บก.ใช้เห็นแล้วหลายทีมโคตรเก่งเก่งเยอะด้วยดีไม่ดีญี่ปุ่นเป็นแชมป์เอานะฮะ <laughs> ติดตามให้ดีครับนี่คือคมติดขอบวันนี้ครับเรื่องราวของโอตาเมนดี้กับโอลิมปิกเอาใจช่วยเขาด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับคมติดขอบทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยลาไปแล้วสวัสดีครับ ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดมันทุกอย่างที่คุณมีนะครับเรื่องราวของกีฬาเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ